หลังจากที่ไปฟาร์มนะคะ ก็ทางกลับบ้านนะคะ ก็มีปราสาทอยู่ข้างบนชื่อว่า Isenburg นะคะ พูดถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่มันต้องเดินขึ้นไปมันไม่ให้อ่าให้รถขึ้นไปนะคะ ก็คือถ้าเดินได้กับปั่นจักรยานได้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปไม่รู้ว่าจะเดินถึงหรือเปล่า หรือจะเหนื่อยก่อนนะคะ เดินไปทางนี้เรื่อยๆ ก็จะชันขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่แค่เริ่มต้น เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเดินขึ้นไปถึงข้างบนหรือเปล่า หรือถอดใจเดินกลับ ตอนนี้ก็เดินขึ้นมาได้นิดนึงแล้วนะคะ ดูวิวข้างหลัง นี่ขนาดแบบเพิ่งเริ่มต้นเนาะ ยังสวยขนาดนี้ แต่คือแอบหอบแล้วนะคะ เพราะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะ แต่ทางเริ่ม ตอนแรกทางจะแบบชันขึ้นมา แต่พอเริ่มเดินเดินไปเรื่อยๆ คือทางมันจะเริ่มแบบไม่ชันเหมือนตอนแรกแล้ว คือสงสัยมากว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาคือข้างบนมันเป็นปราสาทใช่ไหม สงสัยว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาขึ้นมากันยังไง ตอนที่มาสร้างปราสาทคือขนมากับรถม้าหรออะไรเงี้ย ระหว่างทางนะคะก็จะเจอ แบล็คเบอร์รี่นี่ ดูทุกคน เยอะมาก แต่มันเริ่มเริ่มเหี่ยวแล้วนะ จริงๆมันก็กินได้แหละ แต่ก่อนตอนตอนที่ไปอยู่บ้าน host ใช่ไหม แล้วทีนี้มันก็จะมี เป็นคู่มันขึ้นของมันเองอย่างนี้นะ ก็เดินเก็บกัน ตอนนี้ก็เดินขึ้นมาอีกนะคะ เริ่มถึงกำแพงเมืองแล้วมั้ง น่าจะใช่เนาะ นี่ป้าย และอันนี้ก็คือ ทางเล็กๆที่จะเดินขึ้นไป ในนี้มีอะไรบ้าง น่าจะเป็นกำกำแพงเมืองหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ แต่คือขึ้นมาอยู่ถึงข้างบนเชียวนะ กษัตริย์แต่ก่อนเนี่ย
From here you can eat.
ทุกคนตรงนี้คือแบบเยอะมาก
Already.
เมื่อกี้นะโดนโดนต้นอะไรนะ ไอ้ต้นเนี้ย นี่ให้ดูมือ แพ้นะ เพราะไอ้ต้นเนี้ยใครโดนก็จะแพ้ มันชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แต่ทุกคนดูนะ โอ้เยอะมากเลยจ้า ไปเดินต่อ ทุกคนนี่ไงปราสาท หลังเล็กนิดเดียวนะ แต่เดินมาซะเหนื่อยเลย ก่อนกลับเดี๋ยวจะให้ดูวิวข้างหลัง นะคะเป็นแม่น้ำ สวยงามมาก เดี๋ยวจะพาลงทางที่คนอื่นเขาไม่ลงกันนะคะ ทางธรรมดามีเราไม่ไปนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปเที่ยวปราสาทนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้หวังว่าทุกคนจะชอบการไปเที่ยวในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ